สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับ หนุ่มนอกครับ จากที่ห่างหายไปนานนะฮะ นี่เป็นบรรยากาศ ทุ่งนานะครับของที่บ้านนะฮะ พื้นที่จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ หนุ่มนอกจะพามาดู วัวครับ เป็นวัวตัวแรกที่ผมได้มาครับ เป็นตัวแรกที่ ในชีวิตแล้วครับที่ว่าไม่เคยมีประสบการณ์การเลี้ยงวัวมาก่อนนะฮะ เป็นวัวตัวแรกที่ได้มาแต่ว่า ความรู้ประสบการณ์อะไรนี่ไม่มีครับ เป็นศูนย์ไปดูวัวกันครับ จะเป็น นี่ฮะวัวตัวนี้ครับ เป็นวัว คน แถวนี้เขาเรียกเป็นวัวไทยครับ <coughs> เป็นวัวไทยกลางครับ เหมือนแบบไทกี้ฮะ แต่ว่าเป็นลูกผสมครับ ผมไม่แน่ใจ สูงก็ประมาณ อาจจะถึง140ครับ <coughs> แต่ไม่รู้ถึง145หรือเปล่า แต่แล้วผมว่า140นี่น่าจะไม่ขาดฮะ ประมาณ140 <coughs> แต่ที่สำคัญนี่ ซื้อมาตั้งแต่ประมาณเดือน กุมภาครับ <coughs> นี่ผ่านมาประมาณ1เดือนก็ เป็นวัวท้องครับ วัวท้องใกล้คลอดแล้ว วัวท้องประมาณ 7-8 เดือนแล้วครับ ตอนนี้ถึงกำหนดคลอดแล้ว ประมาณวันที่3เนี่ยครับ วันนี้ก็วันที่1เมษายน กำหนดคลอดก็วันที่3เมษายนนะครับ <coughs> เป็น ประวัติของตัวแม่นี่ไม่รู้ครับ แต่ ตัวลูกในท้องที่ผสมนี่เป็นวัวแม่สาวนะฮะ ท้องแรก จะมีใบมาให้นะครับ นี่ฮะใบครับ เป็นของฮุสตันครับ ตอง 9/1 มีใบมีหลอดนะครับ นี่ครับหลอดก็จะอยู่เนี่ยฮะ ด้านหลังเนี่ยครับ เป็นหลอด ก็ชื่อ นี่คือใบที่เขาให้มาตอนที่เราไปเอาวัวนะครับ ที่เขาเอาวัวมาส่งนะฮะ แม่พันธุ์ชื่อแดงน้อยครับ สีแดงเข้มอายุ2ปี พันธุ์บาร์มัน ผสมครั้งแรกนะครับ วันที่23มิถุนายน64กำหนดคลอด3เมษายน65วันนี้วันที่1ก็ใกล้คลอดแล้วครับ แต่ว่ากำหนดจะเลยไปกี่วันก็ไม่รู้ครับ แต่ตอนนี้เต้านมเต้าอะไรก็เริ่ม เต่งเริ่มใหญ่นะครับ แต่ว่ารูปทรงก็เขาก็ไม่ได้อันนี้มากครับ ก็ถือว่าเลี้ยง กันไปนะครับ ซื้อมาเลี้ยง แต่ก่อนไม่ค่อยคุ้นครับ แต่ตอนนี้เริ่มคุ้นแล้วครับ ให้จับให้บายแล้วครับ เขาก็จะคุ้นๆหน่อยนะครับ เวลาเราเกาเหนียงเกาอะไรเข้าคอเขาครับ เขาก็จะคุ้นแล้วครับ ก็ถือว่า เป็นวัวตัวแรกครับ มาอยู่ด้วยกันครับ คำคำคูณครับลำ เลี้ยงดูกันไปนะฮะ ก็ภูมิใจครับ ก็เหมือนเป็นสัตว์เลี้ยง ตัวหนึ่งครับ ก็ต่อยอดพัฒนาครับกันไปนะครับ เขาก็จะคุ้นๆหน่อยนะเนี่ยครับ เขาก็ ตอนแรกก็ก้าวร้าวหน่อยนะครับ มาใหม่ๆก็ไม่ค่อยคุ้นคนนะพอเราจับ เราบาย เราเช็ดตัว ลูบน้ำให้ทุกวันตอนเย็นครับ เขาก็คุ้นครับ ตัวนี้ชื่อโค้งนะครับ ใช้เรียกภาษาที่บ้านเรียกอีโค้งอีโค้งนะครับ ว่าเป็นเพศเมีย เดี๋ยวเราไปชม อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้เป็นของผมนะครับ เป็นวัว ของผมสีออกจะออกสีแดงแดงเข้มครับ เดี๋ยวมา ดูพัฒนาการหลังจากการคลอดนะฮะว่าจะส่งลูกดีขนาดไหนนะครับ ลูกในท้องนี่เป็นฮุสตันนะครับตอง9/1หลังก็แตกดีอยู่นะฮะ แต่ว่า ความสูงนี่ผมว่าอยู่ประมาณ104นะ ไม่ขาด เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งครับ เป็นตัวของคอกที่บ้านเหมือนกันครับ แต่เป็นของยายนะฮะ อันนี้เป็นลูกของพ่อไหนไม่รู้ครับ พ่อไม่มีใบมีหลอดนะ เป็นลูก นี่ลูกก็อยู่ประมาณ1 เดือนนะครับ สีแดงเข้มครับ ขาใหญ่นะฮะ หลังแตกดีนะครับ อายุประมาณ1 เดือน หลังนี่แตกแล้วความสูงนี่ก็สูงประมาณ ผมว่าเมตร หนึ่ง ประมาณเมตร หนึ่งครับ เมตร 10ไม่เกินไม่ถึงอะเมตรประมาณเมตร 10สีแดงดีครับ แดงไม่ค่อยดี แดงเดินเหมือนแม่เขาครับ เป็นเหมือนเม็ดข้าวเปลือก แต่ว่าให้บายให้รูปดีครับ ตัวนี้เริ่มคุ้นแล้วครับ แต่แรกๆไม่ค่อยคุ้น นี่ก็เป็นลูก แม่สาวครับ ท้องแรกเหมือนกันนะครับ นี่ลูกตัวแรกนะครับ ที่คลอดมาได้ประมาณ1 เดือน ครับ เดี๋ยวเราดูพัฒนาการของ เจ้าโคกกันนะครับว่า หลังจากคลอดแล้วจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ พอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ